เอาไส้วางลงไปบนแป้งนะคะ พับเข้ามาซ้ายขวาค่ะ เอามือแตะไข่ พักไว้นะคะ เอามาทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะ จะทำไปขายได้ที่ทำงาน เอาไปให้ลูกขายที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ขำๆเนอะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กินจุ๊บจิ๊บก็จะมาแนะนำเมนูทานเล่นนะคะ ปอเปี๊ยะวุ้นเส้นไส้หมูนะคะ เราจะมาดูวัตถุดิบกันก่อนว่าวันนี้มีอะไรนะคะ วุ้นเส้นค่ะ หมูสับ ผักนะคะอันนี้ก็จะหั่นซอยไว้ ผักอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบ อันนี้ก็จะมีแครอทกะหล่ำหั่นฝอย ผักชีต้นหอมค่ะ สามเกลอค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ อันนี้ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้สะดวกก็ แบบแช่แข็งเลยค่ะ อันนี้ แล้วก็ไข่ค่ะ ใช้ห่อปอเปี๊ยะค่ะ แล้วก็มาเริ่มผัดไส้ปอเปี๊ยะกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ เล็กน้อยนะคะ ผัดสามเกลอก่อน ผัดสามเกลอให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาใส่หมูบดนะคะ รวนหมูบดให้สุกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผักกับวุ้นเส้นค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง ตอนนี้นะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เรามาใส่วุ้นเส้นค่ะ ลงไปเลย พอวุ้นเส้นเริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักค่ะ ปรุงรสค่ะ ตาลนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ผัดจนกว่าจะสุกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไส้เราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ภาชนะค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวไปห่อปอเปี๊ยะกัน ตอนนี้นะคะ ไส้ของเราเย็นแล้วเนาะ พร้อมที่จะห่อได้แล้วอะค่ะ มาห่อกันเลยค่ะ เอาไส้วางลงไปบนแป้งนะคะ โอเค ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอดีพอดีนะคะ แล้วก็ห่อ พับเข้ามาซ้ายขวาค่ะ เอามือแตะไข่ พักไว้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ ไส้เหลือไม่เป็นไรนะคะ ไปกินกับข้าวได้ ค่อยๆม้วนนะคะ มือเบาๆนะคะ แล้วใช้ไข่เล็กน้อยค่ะ ป้ายไปที่แป้ง เพื่อที่จะยึดไม่ให้มัน หลุดออกจากกันนะคะ ค่ะ การทำปอเปี๊ยะนี้นะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ เราสามารถเอามาทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะ จะทำไปขายได้ที่ทำงาน หรือเอาไปให้ลูกขายที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ขำๆเนอะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ห่อปอเปี๊ยะเสร็จแล้วเนาะ พร้อมที่จะทอดแล้วค่ะ ตั้งกระทะแล้วด้วย ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เรามาทอดกันเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆทอดนะคะ ดูด้วยนะคะ ไม่ให้ไหม้เกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะขมนะคะ เอาพอเหลืองๆ กลิ้งไปกลิ้งมาให้ทั่วนะคะ ให้น้ำมันอาบ เราก็ทอดปอเปี๊ยะได้ที่แล้วนะ เหลืองแล้ว เอาขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปอเปี๊ยะแล้วนะคะ กรอบมากค่ะ ลองไปทำดูนะคะ กินกับน้ำจิ้มไก่ค่ะ